สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาของอาจารย์คนพารวยสายด่วนนะคะ ด่วนด่วนมาค่ะ บอกว่าช่วยลงให้หน่อยเนาะค่ะ แต่จริงๆชุดชุดที่ชุดเต็มเนี่ยลงให้แล้วนะคะ ของอาจารย์คนพารวยเนี่ย ลงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ อันนี้คืออาจารย์ส่งมาให้เนาะค่ะ บอกว่าสำหรับ คนงบน้อยเนาะค่ะ เป็นลาวพัฒนาสายด่วนนะคะลาวพัฒนาของสองทุ่มครึ่งของวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดก็หลังจากรัฐบาลไทยออกแล้วนะคะ หลังจากรัฐบาลไทยออกแล้วฮานอยออกแล้วนะคะ ก็เป็นลาวพัฒนาค่ะ นี่เด้อค่ะ อ่า บอกว่าเป็นสายด่วนนะคะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ของวันที่หนึ่งนะคะ ของอาจารย์คนพารวยค่ะ อ่า บนค่ะ บนนะคะบน บน ก็คือแปดหนึ่งศูนย์นะคะ ตัดมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ค่ะ แล้วก็สามศูนย์ค่ะ ล่าง มีสามแปดค่ะ กับสามหกค่ะ อันนี้ด่วนนะคะลาวด่วนๆนะคะ สำหรับคนงบน้อยนะคะอาจารย์บอกว่าให้ออกให้หน่อยนะคะ มีบนมีล่างเนาะค่ะ ค่ะ สายด่วนนะคะอันนี้เราเราสายด่วนนะคะ ลาวด่วนๆนะคะลาวด่วนๆค่ะสายด่วนค่ะ ของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะบอกว่า อ่าลงให้หน่อยหลังจากลงชุดเต็มไปแล้วเนาะค่ะชุดเต็มลงให้ไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือ สายด่วนสำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะ งบน้อยที่ตัดให้ค่ะลาวพัฒนาวันที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดนะคะ ด่วนนะคะสายด่วนด่วนอาจารย์คนพารวยสำหรับคนงบน้อยของวันนี้นะคะบนแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ค่ะล่าง ล่างมีสามแปดสามหกค่ะ สำหรับคนงบน้อยค่ะวันนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปเต็มตัววิ่งตัวรูดก็ลงไปแล้วเนาะค่ะ คลิปแรกของเมื่อวานลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะมาเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดที่ คัดเน้นเนาะค่ะคัดเน้นคัดเด่นให้ เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ แคปค่ะแคปค่ะ แคปใบเบิ้งนะคะแคปเบิ้งค่ะโชว์นานมากไม่ได้นะคะตอนนี้ ค่ะ สายด่วนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ รวยรัฐบาลไทยแล้วก็ไปรวยลาวต่อนะคะ รวยลาวพัฒนา วันนี้มีสี่รายการเนาะค่ะ มีรัฐบาลไทย มีลาวพัฒนามีอ่าฮานอยนะคะก็มีพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะ ดูเพลินๆค่ะไปเบิ่งเพลินๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ชอบอาจารย์ท่านไหนก็ติดตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ ชอบท่านใดก็ติดตามอาจารย์ท่านนั้น ชอบฮานอยกับเบิ่งฮานอยเนาะค่ะชอบลาวก็เบิ่งลาวเนาะค่ะชอบรัฐบาล ก็เบิ่งละเบิ่งรัฐบาลค่ะ แอดก็ มีหน้าที่เป็นสื่อกลางเนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อค่ะ ติชมมาได้เลยค่ะ ติชมมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันใดบ่ถูกใจเนาะค่ะอันมองไม่เห็นหรือภาพไม่ชัดจังใดกะ ติชมมาเลยค่ะแอดยินดีรับฟังเนาะค่ะแค่ ก็จะปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะบางครั้งก็สิเร็วในจักหน่อยนะคะบางครั้งรีบเร่งเนาะค่ะ ก็จะมีข้อผิดพลาดในการทำงาน ก็สำหรับวันนี้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีลาภมีหมันเนาะค่ะก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เวลาแล้วค่ะรัฐบาลไทยก็ใกล้เวลาจะออกแล้วเนาะค่ะ ก็เหลืออีก ประมาณยี่สิบนาทีเนาะค่ะ เหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีก็สิรู้ผลเนาะค่ะแสดงผลละของรัฐบาลไทย เฮงๆปังๆรวยๆหมันๆสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เนาะ เอาให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะลาวพัฒนาสายด่วนค่ะ ลาวพัฒนาสายด่วนของอาจารย์คนพารวย อันนี้ลงเป็นรอบที่สองแล้วค่ะของรอบวันที่หนึ่งเดือนสามสองห้าหกเจ็ดค่ะ อาจารย์คนพารวยสายด่วนนะคะบนแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ล่างสามแปดสามหกค่ะ ถ้าใครอยากได้เบอร์อาจารย์หรือว่ามีโชคมีลาภกับอาจารย์เนาะค่ะก็โทรมาเอากับแอดก็ได้ค่ะ หรืออยากได้เบอร์บัญชีอาจารย์ก็โทรมาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดก็จะเอาให้ค่ะ ค่าน้ำใจเนาะค่ะเป็นค่าน้ำใจค่ะค่าสมุดปากกาเนาะค่ะ ให้ อาจารย์น้ำแน่เนาะค่ะ เอา ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุขคนขอกราบขอบพระคุณด้วยค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เป็นกำลังใจโจพารวย ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆมันๆค่ะ ไม่ว่าจะ อ่า ไปเดินสายใดเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆมันๆขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องโจพารวยก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้ ถึงรางวัลใหญ่ๆซื้อตัวใดก็ให้ถือให้เข้าค่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวยหมานหมานค่ะ มื้อนี้ ไม่ว่าจะเดินไปทางใดก็เฮงเฮงปังปังรวยรวยหมานหมานค่ะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นอีกเด้อ เอฟ ซี ขอให้มีความแต่ความสุขความเจริญ แอดสำหรับแอดก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่อง มีแต่ความโชคดีแอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ